มาดูตัวที่สอง รอบที่สองครับ
ยังมีวะ
แทนแทนดาดาดันแทนแทนโอ้
เปลี่ยนดีแล้ว บ่ต้องมองเพิ่มมันต้องเปลี่ยนดอก
ก็ ถือว่า
มันสูงด้วย
ประสบความสำเร็จครับทางหลัง ทางเมืองทางนี่
บ่ได้อันนี้อีกเนาะบ่ได้ห้องขึ้นบ่ได้เอาดินห้องขึ้นเลย
โอเคเลยครับเนี่ย
สูง
มองที่เป็นเพื่อนเป็นกาดำที่หน่อยกว่านะครับ
เอาดินใส่เครื่องคือเก่านี่อาจจะ
มันอ่านตัว
อ้าว
เจ๋วเลย
โอ้โหด้านนี้แห้งสวยครับด้านนี้สวย
มันใกล้อ่ะนะมันใกล้ขวนเปียบ
แม่น
ของข้อมันน่ะ
เจ้าตัวนี้ท่าน
ใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้อ้าวเอาถาดมาถาดมา หรือว่าตักไปเลย
เดี๋ยวเอาถาดมาใกล้ๆกันได้ดอก
ถาดมันที่หยดลงใส่ดินมันที่
นี่ห่วย
แทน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  แทนแทนแทนเอามาเวิงเอามาเดี๋ยวจะเฝ้าขึ้นแท็ก เอาถาดมาหอดก่อน
ใจเย็นใจเย็นมาว่าตก
เดี๋ยวจะพามาซิมครับบ้านนี้
ขวดเราไปน้ำมัน
ขวดเดี๋ยวขวดมาโอ้เอาไปก่อนเอาไปก่อน
มันบ่รอดมันรอดจะไปได้มันบ่ยังหรอกมันบ่ถึงยังหรอกมันบ่ได้สกปรก
เอาถือไปน้ำกันเดี๋ยวมันสิล่ม
นอนลงนอนลงแม่นอนลงแม่อุ้ย
น้ำมันสีนั่นน้ำในขวดมันสีออก
บ่น้ำขวดน้ำขวดนั่น
น้ำไม่ขวด
อ่ะเอาไปถึงหมองนั่นกัน
ปล่อยก่อนโอ้ยปล่อยลงปล่อยลง เอาดึงขึ้น
เอาดึง เออฮ่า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 
ฮ้อน
โอ้โหสวยงามครับตัวนี้
สวยครับสวยสวยอ่ะมานี่
เสียงด้วย
สวยเลย
สีขาวออกเลยครับ
โอ้ยเป็นยังไง เอานา
โอ้งามงาม
ทีที่มึงไง
เอา
ขาเอากินแบบนังกินในเบื้องนี่เนี่ยเอา
เอา โอ้ยกินไม่ได้กดออกไอปะนั่น
เว้ย
มันข้างล่างเนี่ย
กินวันมาได้
นี่กูลวกปากตัว มันบอกว่าเสียบดิอีนี่ดิ
เดี๋ยวกำนันยามแต่ว่า
โอ้ขันมาปั่นแล้วห่วย
กิน แบบหนังกินในเบื้องนะครับ
เออแม่นกูกินได้รวด ผู้ขาให้มันโอ้ยเสีย
อันนี้น้ำอันนี้มันเอาไปเลย
เอาไว้น้ำกันเนี่ย
ไว้นั่นก่อนเอาไว้เอาบ้างก่อน
ไปก่อนสดก็ได้
มีดแย่มีดมา
เอาซ้อนบวงมาเนี่ยบวงนี่เนี่ยไปสดเนี่ย นี่ถ้วย เบ้ยเป็นยังไงแต่ละบึง
กินไรไปดีแล้วมันหวาน
เอามานี่ครับ
บ่ปั่นได้แล้ว
เอาแบบสดๆเป็นยังไง
สุกบ่สุกบ่อาสุกบ่
ตั้งเอามีดมา
บาน
โอ้สุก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 
เป็นไงได้การบ่ได้การเนาะ
อยู่ ได้การอยู่
ก็บ่ปั่นได้
ใครเยอะใครเต็มกี้นี่ล่ะ
อ่ะ
เอาเดี๋ยวกำนันยามที่จวดขานี่ให้เบิ่งนะครับ จวดเลย
โอ้
ร้อนบ่
บานนี้สิลุยเลยเด้
ร้อนแล้วนะ
ฮ้อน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 
รวดงูมักเรื่องกิน
ลุยเลย ป๋าสักลุยเด้อบัดนี้
ไม่มีดเลยวะ
โอ้ยป้าตีน้ำฮ้อนสู่ฮ้อนมาไว้
เดี๋ยวมีดนะมีดนำ
เอาก็ยัง
กำนันยามสู่ฮ้อนมาเลย
อยากเบิ่งหนังกินก็ลองตัว
มีดนำพลุง
ออกไปมวยดิ
เอามีดอยู่ทั้งนี้
ผู้ขา ผู้ขาออกก่อนหมู่เลยโอ้ยผู้ขาบ่กล้าเฮ็ดได้หนังกินหรอก
เฮ็ดขึ้นนางกินดิ
หนังกินเขาก็สิบ่มันเย็นก่อนว่าเขาก็เฮ็ดได้
เดี๋ยวเอา กินฮ้อนๆนี่แล้วเพิ่นเอาออกจากกองไฟแล้วในหนังนะ
ฮ้อนฮ้อนพดเว้ย
ห่วย
จนมือวิ่งว่างไปเนาะ
<laughs> ก็ได้แล้วครับที่เอามาเทียละอันตอนที่เรา เอาแทกสองมือลุยกันนะจับนั่นไว้ตัวมันแล่นน้ำ
โอ้บ่ปานในต้นข้างในไหมในบุทุกตัวนี้ ในบุทุกในบุทุก
อ๊บเนี่ย
เงินยังเงินสะต้มไหม
นี่ครับ
มันที่ผมเข้าไปแล้ว
ใช่ดู อันขามันตัวน้อยได้อยู่
ได้อยู่
จิ้มน้ำจิ้มกันครับ
สุกได้ ว่าช่วงนี้ช่วงหลังมือไหน
มานำกันครับผมใส่เลย
โอ้ตัวนี่นังกินไข่อยู่นี่ ต้นนี้เย็นเร็วอยู่นี่
นุ่ม
พอดีนุ่ม
ส่วนนี้หอม
ช้ำๆครับ
หอมนะครับ
ตอนนี้สีนัวกว่าเพราะว่ามันมักโดน
มักโดน จิ้มน้ำจิ้มเลย น้ำจิ้มมันน้ำมันมันนี่แหละ ครับโอ้ยเอา ปักษาใจเลย
มองมันน้ำดำเขาก็ออกตัวนี่ยัง เพิ่นว่ามันติดโรคมะเร็งมันแม่นน้ำขม ว่าเขาจะวานเนี่ยมันเป็นมะเร็งมันทันถึงว่าบ่ได้มะเร็งอะไรครับขมอยู่กินไป ว่า นิดหน่อยยอกันนี่ผมบอกนะ นี่นังกินคือกันตัวนี่
นะเอามึงนาตีบันครับ
นังกินหน่อย
เอา จวดเนี่ย
เอาเป็นควันเลย
หั่นใส่ผัก
เฮ้ยกินพวกห่อนฟันพวกเมาหอนเนาะ มันค่อยคัก
เป็นไอ้สมอยากว่าบ้าน
เฮ้ยคักหลายแตกเลย
จมอยู่เป็นอาทิตย์
ว่ามันบ่แล้วกันในบ่หยังบ่แล้วหยังวะ
กินให้สมอยาก
คนผู้นี้เนี่ยกันนะบ่แล้ว คันในบ่นี่เป็นยังคือความเว้าอีหลีตัว
เราแล้วทำเลย
แต่ว่าจะสิมืออีกเรื่องนึง
แต่ว่าสิมีอีกอยู่
เดี๋ยวค่อยไปกินวัดค่อยกิน
อาจจะตัวหน่อยเลยเนาะ
เดี๋ยวค่อยกิน
อันนี้มันตัวใหญ่หด
แม่น
มันตัวใหญ่เลยแหละ
เด็กๆมาเร็ว มาเด็กๆมาชิมตัวนี้มาดูมาดู มากันมาดูที่นี่เป็นไงสวยไหม
เนี่ยกินไหมเนี่ย
<laughs> ลูกหลาน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแบ่งให้ลูกให้หลานเอาไปเตยเอา
ไปเลย
จานลูก
ตัวนี้
เอาจานมาให้แม่หน่อยลูกจานมา
เอาอันนี้ลองมือ
ยามันยามัน
อ่ะแม่นั่นแม่ก็เอาฮะ
ยามันหลบยามัน
เอานี่ เด็กๆที่เอานี่
เออไม่เป็นไรมันกลัวกระพวก เนาะ
แบ่งกันลูก
แม่มันกลัวก็อยู่กับพวกแม่
แบ่งกันนั่งกินลูก
ลูกๆหลานๆนี่สิครับเบิ้งนี่
นั่นแหละมันกลัว
ลูกหลานตุ้มโฮมนะครับซุ่มแซวพวกน่ะ
เอาไป
อันนั้นบุญพาได้ในโยกวิวัฒน์น่ะ บุญพาน้อยครับบุญพา
มานะ
ใส่ละวัดนั่งวัดเพิ่น
เลยใส่ลงไป
โอ้ยนางวัดก็ถือเลขเว้ยเมื่อดิ
มา งานละ
ถือเลขถือเลข
ไม่เป็นไร ผมกินไป
อันนี้มันบังน่ะเอามาทางนี้กันนะ
ปกติไม่ให้กินละ
ป่านนี้ก็
นะ
ป่านนี้ก็แหง
เพื่อน ตอนแรก
มาขาดย่างเปล่าแก้วนี่
ว่าสิบ่อิ่มนี่ครับ โอ้อิ่มกันบ่วะ
ปะทุ
ว้ายกินไปกินมามัน <laughs> กินไปกินมากกันเริ่มจากเอ็น
มันกับมันเขากินเล่นแต่ไก่เหรียญเขากินขอน้ำอยู่มันว่าก็ได้
ซีกหน้าซีกหลัง
อันนี้นี่ เรียบกันแต่ว่า
นี่ครับ
ได้กินไม่ได้กับปลาที่วัดตัว
นี่แก้วครับนะจิ้มแก้วแก้ว
หนูนั่งตรงไหนอ่ะ
เอ๊บ
เว้ย ข้าเสียงบ่ข้านี่เว้ยประจำแทบพวกนี้ดิ
พ่อหนูนั่งตรงไหนอ่ะ
นั่งข้างพ่อ
เอ้าหนูนั่งตรงไหน
เนี่ยมันเอาพริกไทย
นั่งเลยลูกนั่งเลยนั่งเอา
เดี๋ยวเอาจานมาให้ลูกก่อน
ก้องเขานับให้เพิ่นหน่อยนึงอ่ะ
อ่ะนั่งลงนั่งลง อ่ะนั่งลงอ่ะเดี๋ยวพ่อเอาให้
บุท่าหิวเขาเลย
เอาจิก
แต่การเลยวุ่นวาย
เอาเลยลูกชอบตรงไหน
หมดเลย จิกเลย
อันนี้มันไม่
ไม่แล้วนะออกมา
เออเอาออกแล้วนะ
อันนี้มันไหม้โอ้
นี่เอาตรงนี้ไหมเนี่ย
นี่ดิกินมองนี่ไหมมองใหม่
เนี่ยขาวๆเนาะ
เนื้อ มันขาวๆเอาเลย
โอ้ย
รู้จักหลาย อันนี้หนูไม่ชอบ
เนี่ยเอาอันนี้
อ่ะไหมลุงแซกให้เนี่ยอ่ะ
อ่ะเอาเลยเอาแล้วสิเอาโอ้ย
<laughs>
จะกินน้ำยากเว้ยลูกก็ได้
เป่ากันป่ะเป่ากันนะ
มันห่อนเอาวันตัว
อ่ะ
ได้ยินเสียงลูกเสียงหลานครับ เสียงลูกเสียงหลานเป็นธรรมดาเนาะครับเป็นเรื่องธรรมดา
ใครก็หายอยู่
มันไข้ก็ให้ไข้ก็ บ่มีลูกมีหลานมาหยอกกันในเบิ่ง
ใครก็หายก็เอา
ครับ มีลูกมีหลานโอ้ยลูกหลานหลาย
เดี๋ยวให้มันเย็นก่อนลูก
แตกสวดสวดสวดเนี่ย มันนี่คนละบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับพี่น้องทั้งไก่เด้อ
จังเลย
พี่น้องทั้งกวางทั้งไก่ทั้งต่างบ้านต่างประเทศต่างแดนเนาะที่บ่สามารถที่จะกลับขึ้นอันมาบ้านเฮาได้เนาะครับในช่วงวิกฤตโควิดนะช่วงนี้ ก็เลยโอ้
สั่งมัน
เอาบรรยากาศเนาะครับเอาบรรยากาศบ้านๆมาสู่เบิ้งเนี่ยนี่แหละอยู่บ้านเฮานะครับอยู่บ้านเฮาอีสานบ้านเฮาอุดรธานีครับ หน้านาตีอีสานอ่อนซ้อนนะครับ
กลางทุ่งเลยดี
กลางทงกลางไหหน้าเด้นี่ <laughs> เตียงหน้าอยู่นี่
พ่อเดี๋ยวหนูมานะ
ครับ ไปเล่นกับพี่เหรอ เป็นไงพักอีตู ฮะ
สวัสดีค่ะ
โอ้บัดนี้ละไง
จ้า
เกือบ
เป็นไงแซ่บ
บัดนี้
แซ่บจ้า
บ่
บัดนี้เบิดมือเฮาเด้อ
แซ่บเนาะ
แซ่บ
พวกสีเมื่อควักไป
บัดนี้เบิดมือเฮา
แซ่บหลาย ดีได้บัดมือ
อัน
ไฟได้ไฟได้ไฟได้
บัวมันมาอันเลิกงานแล้วก็บอกให้เลยมาพี่อยู่เนาะไก่เลย
จัง
จากแล้ว
มากินมาเลยมากินไก่น้ำกันเพิ่นเลิกงาน6
น้อยเพื่อน
โมง6 โมงกะเที่ยสิ
จ้า
วันนี้
มาฮอดเนาะ เที่ยสิมาฮอดกะ
กินไปแล้ว
สิใช้เวลากินไปเรื่อยๆโอ้ย
วันนี้ต้องซื้อไม้มาอบตัว
กินบ่เบิดครับอิ่มมารุ่นกับอิ่มอิ่มคือกัน
เครื่องยังเครื่อง
นะครับ
จ้า
ยังเฮ้ย บ่ยิ้มอบอีก
ห้อยกันบ่อบนะครับเปลี่ยนเมนูเอาไป ข้างน้ำเฮ็ดเป็นต้ม
เอาไปซั่วมันซั่วมันนะ
เฮ็ดเป็นต้มสมเฮ็ดเป็นต้มซั่วอิหยังแล้วแต่
ต้มซั่วใส่ผักเลือดนั่นแหละ
<laughs> หลานๆอยู่ทางคุณ
ซั่วใส่ผักเลือด
กินเลยลูกกินเลยพากันกินเลยกินให้อิ่มนะ
วัดถือเรียกมึงมาโว้ย
<laughs> กินพากันกินให้อิ่มเลยลูกเด้อ
นี่ไงลูก
<laughs> ไปเตยอยู่ในห่มใน
เอาของหนู
เหรอ
จ้าของหนูหนูก็กินกับพี่ลูก
ปกติบ่เคยมาไก่ปะเขาเนี่ยมื้อนี้มันคือจังได๋บ่นี่
วนมันแกงหาง มันเล่นแอวใส่ตั้งแต่เห็นรถจอดพุ่นน่ะ
จักมันก็สิขึ้นว่าห้อยสุกก็กินแต่สุกแท้นี่ว่า
<laughs> เพิ่นก็สิถือกินมันดอกคือหอมดีแท้
เออ แล้วเนาะปกติมันสิบ่เคยมาเด้
ก็สิว่า
เฮานั่งกินอยู่ในกระถางมันสิบ่ไปใกล้ เฮากินอิ่มพุ่นน่ะเฮาเอื้อนมันพุ่นมันค่อยสิมาเลย สงสัยมันอดบ่ได้นะมันสิหิวข้าวทั้งหิวข้าวอดบ่ได้ถือกินหอม
เพิ่น
ก็สิว่าสองหมอแล้วเด้อก็สิว่า
วัดนะครับ
โอ้ตัวที่สองยังสิบ่ให้กินที่โพดโพดสิว่า
วัดก็ถือเลข จังซี่ครับบรรยากาศ
บ่เติมเดี๋ยวมันเรียกกับเมียบ้านบ่เติมเมียบ้าน
ของจังซี่แล้วกำนันแย้มอยู่กับลูก กับหลานอยู่กับพี่กับน้องเนาะก็ อยู่จังซี่มาแต่ใดล่ะน้าตี๋เฮาเนาะ
แม่นแต่อยู่จังสิว่าแต่
แม่น
อยู่จังซี่มาแต่ใด นะครับ
อยากแนวแปลกๆก็ออกมาหาหน่อยที
มันก็แล้วแต่โอกาสและเวลาของไผมันดอกคือว่าการงานเนาะ
แล้ว ก็บ่แม่นว่ากินซุมื้อเด้
การงานเด้
กินซุมื้อก็บ่ได้เนาะ
ไว้
ว่าบ่เฮ็ดเวียกบ่สร้างงานบ่มากันมาหากินได้เขาเด้อ
กันเว้าคือกัน เว้าคือข่อยจะเว้าบ่แซ่บบ่ม่วนน่ะโอ้ยทุกคนบ่ตายมันต้นแนวนี้เพิ่นเพิ่นจะมากินกระดกกระยานครับเอาดีเลย
ก็
เอาแต่ละครับ
อ้าวผู้ใดได้สั่งของไป
น้อยหน่อยๆบ่
โอ้โหเดี๋ยวเก็บไม่
เก็บ
เก็บมาปีปกติเห็นหลังนี่นี่ทางเก็บ
หนูหลีกรถหน่อยเด้อลูกเด้อ
เนี่ยปกติหลังนี่นะ
จับมาส่งฮอดพี่เด้อ
ปกติหลังนี่บ่ปกติหลังนี่สร้างประจำแต่ว่าจะมาจอดนี่ตลอด
อ๋อนี่มาจอดนี่
ต้องมามุดเปลี่ยน
เราก็ขึ้น
ฮะแล้วก็โค้งไปครับ
อ๋อ
มุดเปลี่ยน
เงินแดงบ่ไป
มุดมันเปลี่ยน
บ่ก็บ่มีแต่หลังเดียวแหละสั่ง
โอ้แล่นแก๊บนี่ ไปทางเปียวทางนั่นไปไหนก็ไปตัวเนี่ย โอ้อาชีพนี่ก็ถือว่า
แคบนี้แคบนี้ซ้ำเรียกบ่ได้ตัวยี่หมองเลยไปใส่ไปทางโน้น300 ยังเรียกได้ดิ300บ่มากก็ได้ดิ
ต้องสู้เนาะทรหด ไปตาม
ทางนี้เห็นด้วยนี่มีเพื่อน
ว่างานดุงกันเดี๋ยวมันบ่เขามา
ไป
ทางเพื่อนออกมานี่มีเพื่อนด้วยนี่เนาะ
บ่ให้มาส่งบ่มาส่งเลย รถบ่มาเลยยัน ทางเปียวยันบ่ไปส่ง
เป็นไงในหรอกฮะเป็นไง
อยากอิ่ม
ว้าย
หิวแห้งกินได้ซ้ำนี่แหละครับ
อืม
แซ่บบ่แซ่บกันนี่ได้
ว่าน่ะมันยามันยามันนั่น
หามัน
มันธรรมดาดอก
เอาพริกข้างนั้นขึ้นมา
พอแล้ว <laughs> ยิ้ม
ล้วน
นั่นเห็นบ่ คนครับเหลือบักหลายนะครับ
แซ่บ
บ่คนปกติเขาสีบันมัน คันมันแบบว่าเขากินบ่เบิดละ
เด็กๆอีกไหมเนี่ยตรงนี้มันสุกนี่
สีมื้อนก็ซัวยังบ่เศร้า
ว้ายคัก
ซัวซะอีเลิศบัดนี้
คักคักคัก
ซัวซะอีเลิศ
เด็กเอาอีกไหม
ถ้าคันเบิดแล้วก็แล้วไปพูดถึงว่า
แต่ว่า กำนันย้ำนี่คือสิถอยทับแล้วครับ นั้นนังกินไปหลายคำเลย
ว้าย
เอาเข่าบ่ลูก
ถ้าข่อยบ่ได้ข่อยคนคันข่อยนั่งกินน่ะข่อยม่วนม่วนใส่ม่วนใส่ทั้งเขาทั้งหยังเรียบร้อยเลยข่อยกินเล่นบ่เปลี่ยน
เอาไหมเอาข้าวไหม เอาให้พี่เจี๊ยบด้วยเอา
พอกินขึ้นนังกินครับ
พี่เจี๊ยบด้วย
ไม่แล้ววันนี้บ้านไปเอาหมอวันนี้
เดี๋ยวสีพื้นเบาหวานอยู่
ไปแล้ว
เบากับเบาหวานกับหวานเพราะกันย่ำมันอยากมากอะเนาะ
นานๆที
กะทีเอา อาทิซื้อเนื้อมาสู่น้าตี๋ซอยจุนะครับผม
แม่ก็เอาอย่างให้ลูกนะ
ออกไม่ย่ำใดวันพระย่ำนั้นครับ
มันผิดเบาหวานจี
ฮะ
ผิดหวานจีเนี่ย
ก็มันว่าก็กินได้เยอะแต่ก็บ่
หลายไป
อ๋อจากแล้วบ่ได้ยินว่าเรามันผิดเบาหวานได้ยินแต่ว่าคันเกี่ยวกับการย่อยของระบบข้างในนี่แม่นมัน
บานไหน แม่น
เนื้อมันสิบ่ย่อยมันจะอืด
เพราะเพื่อนว่าเบาหวานนี่เบาหวานมาเท่าใดปีแล้วตั้งแต่ยายตัวบ่ได้ตายพุ่นนะ
แต่ตรวจพ่อพุ่นแล้วล่ะ
ตรวจพ่อนะครับก็บ่ได้เป็นรักษาคนไข้ทางการ
บอกก็บอก
แล้วก็กินตลอดนะครับ
อายุ30 ปีตรวจพ่อล้วนแล้วเบาหวาน
โอ
บ่ล้ม้ อย่าไปวิ่งตัววิ่งก็ล้มตัวเนาะ
อันนี้ก็คลิปนี้นะครับ กล้องกับสียิกยิกยักนะครับถือเอาถือไม้เซลฟี่
แต่ ว่าข้าวเหนียวนี่พิษแท้กับเบาหวาน
แมน
หวานหวานซะเด้เอา
กาสี มือ สองมือก็สิตรวจอยู่ ตรวจว่ามันได้เท่าไหร่วังแต่ว่ามือใดล่ะแซกก่อนปีใหม่บ่เหรอ
แม่น
ประมาณวันที่28เนาะ
3 28 29
วันที่28ก็เบาหวานก็319แล้วล่ะ
แต่ว่าคันเป็นลายหมอเขาสินัดไป แต่ว่าบอกก็บอกได้ทรมานเติบอยู่ดิ
นัดอยู่เดือนนึง
เขาก็บ่ได้ยินเนาะ อันหมอนัดไป
ว้าย ต้องอดอาหาร
แม่นแล้วไปเมื่อกี้
อดอาหารไปตรวจเลือด
อันนี้พอพูดถึงว่าเห็นผู้เฒ่าไปเนาะโอ้ยสาธุเด้อผู้ขายจะเป็นน้ำโมตัวโลกอันนี้บ่เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งช่วงนี้คือสิเป็นก้อนหมู่แล้ว ทางว่าปักซื้อ
<laughs> เป็นกระซ้างหัวมันเหรอวะ เบิ่งไอ้ ซ่อมอาการนะของเอา
หมอยังบอกตรวจบ่เท่าเด้
ผมไปตรวจก็บ่เป็นหยัง
<laughs> อ้าว
ตรวจก็บ่เป็นหยัง
เด็กๆมานี่มา
คน อยู่ดีไม่แห้งจึงไปตรวจนี่ตรวจแล้วพ่อแล้วเนาะ
เด็กๆมานี่เดี๋ยวปู่จะปิดคลิปแล้ว
มาก็มาสวัสดีค่ะโอ้เดี๋ยว
มาอยู่ทางด้านหลังมา
สวัสดีค่ะกับลูกมา
กูหยุดจานกู
ทางด้านหลังมาทางด้านหลัง
บริยานจานแจกได้กูยำเหมือนเนี่ยว่า
มาทางด้านหลังมาทางด้านหลัง
มานั่ง
วิไลใส่เนาะวิไลเนาะ
มาอันนี้ก็มานั่งน้ำมูตินี่
วิไลวิไลวิไลอยู่ใส่
มาเดี๋ยวมา
เอาวิไล
นอ
เข้า
สงสัยจะ
มานั่งลง นั่งลง อนุมัตินั่งลงวัดไว้
เห็นปะ
บ่เห็น
นั่งลงเฮ้ย
เห็นหน่อย ครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะ
เรียบร้อยมัน พี่ มา
โอ๊ยนั่งวัดก็อยากเข่ากล้องน้ำ
บอมกินอันนี้ลูกอ่ะพี่
สำหรับคลิปนี้ คลิป ไก่อบฟางนะครับคลิปนี้เป็นไก่ตัวที่สองเนาะไก่ตัวที่สอง
มา พี่หลามพี่
มาเฮ็ดคลิปอยู่ที่หน้าน้าตี๋นะครับ
มา นั่งลง นั่ง
เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับโอกาสหน้าก็อาจจะมีเมนูอย่างเด็ดๆมาเฮ็ดธุรกิจอีกเนาะมาซุ่มแซวกับลูกกับหลานนี่ละยุ่งสิละนะครับเฮ็ด
ลงเดี๋ยวขอสวัสดีค่ะก่อน เราบอกว่าลงมันจะซื้อเนี่ยมาจุบ้านี่
<laughs> อาจจะเป็นเนื้อนะครับ
บอกว่าเรือลอยกว่าเนื้อเลย
อาจจะเป็นเนื้อหรือว่าเมนูอื่นแล้วแต่สมควรเนาะ เอามื้อนี้ก็คงจะจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน กำนันแย้มปู่กับหลานน้อยนะครับพร้อมน้าตี๋อีสานออนซอนพระตัว
ลูกหลานทุกคน
แล้วก็นายหนวดอีสานพาเพลินยืดไปหลายกว่านี้ก่อน ฮะ
อันนี้ก็เห็นหมดทุกคนบ่
จะค่อยเห็นเบิดทุกคน
ครับ
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนลูกหลานกำนันแย้มกับลูกหลานทุกคนขอกล่าวคำว่า
ครับสวัสดีคร
สวัสัดีครั
บ สวัสดีปีใหม่พรบ่ครับ
บบ๊ายบาย